ทีม CANSIT Nong CANSAT ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสายจุฬามหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมค่ะ ซึ่งภารกิจที่เราได้รับนะคะ ก็คือมี วัดค่าเซ็นเซอร์ วัดค่า สภาพแวดล้อมต่างๆ มีการระบบป้องกันไข่ไก่และไข่นกกระทาค่ะ เหตุผลที่อยากเข้ามาร่วมแข่งขันนะคะ คือตอนแรกพวกเราเคยทำพาราชูทของโรงเรียนมาก่อนค่ะ ก็เลยอยากต่อยอดตรงนั้นก็เลยมาสมัครรายการนี้ค่ะ ความรู้สึกประทับใจก็คือได้ make friend กับเพื่อนใหม่ ๆ ค่ะ แล้วก็ได้แบบ เข้าความรู้จาก พี่ๆ staff แล้วก็ทีมอื่นๆค่ะ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองกับเพื่อนๆด้วยค่ะ อยากเชิญชวนให้น้องๆรุ่นต่อไปมาเข้าร่วมนะคะว่าแบบโครงการนี้สนุกมากค่ะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะที่ได้เข้ามาร่วมรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับโอเค
แม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
เอาเด็ก
เด็กเดียวผ่านเก่งมาก
ๆรับ